เหมือนเจ๊กับอุดมสุขนี่คือแบบว่าให้เป็นเอ้ยเดี๋ยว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  คอนคิวเลอร์อะไรคืออะไรคืออะไรตอบมาสิ ตอบมาสิ
หน้าตาลโดม
เอออันนี้คือโอ้โหคอนซ้ำเอา
เดินออกมาแล้วนะ
ใช่หรอยอมแล้วหรอ
ยอมแพ้แล้วเขายอมแพ้เขา
เอายอมแล้ว เหมือนเจ๊กับอุดมสุขนี่คือแบบว่าให้เป็นเอ้ยเดี๋ยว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  คอนคิวเลอร์อะไรคืออะไรคืออะไรตอบมาสิ ตอบมาสิคอนคิวเลอร์ซองอ่ะเบสโอตายปวดหัววะ
หน้าตาลโดมหน้าตาลโดมแอบไปใต้แรงหน้าตาลโดม
เออ อันนี้คือโอ้โหคอนซ้ำเอา ทุกคนถ้าตานี้นะคอนซ้ำพาชนะนะพาคอมมานเดอร์ชนะนะให้สามคนนี้แบกตลอดการโอเคหรือเปล่า ส่องดาวจ้ะ ส่องดาวไปเท่าไหร่อีกสองคนกี่ดาวอะตอบมาก่อน24
เชื่อใจเปล่า
ดาวเอามาอะไรเยอะแยะดาวอะเอามาทำอะไร ดาวมา24ดาวมาส่งที่เพจได้ไหมล่ะ นี่ถ้าตานี้ชนะนะตาหน้าต่อเลยยาวจนกว่าจะแพ้แล้วเตะออก
โอ้เจทีแรกไม่
เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไว้เธอมาทำให้ใจฉันสั่น แรงอย่างนี้ ขอทางดำน้ำหน่อย อ๋อโอเค
ไบร์ทเล่นมุกไบร์ทเล่นมุกสนใจมุกสนใจมุกไบร์ท
ตัวหลวงบ้า
ไบร์ทเขาบอกว่าสองดาวไม่เท่าไหร่อย่าส่องใจก็พอ
อุ้ย
ไม่ยะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ อย่ามาทำให้โล่งได้ไหม ขอ GPS ด้วย
Later.
ดีต้อนรับสู่ ROV รับสู่ ROV
ค่าเครื่องบินซื้อตอนโปรด้วยนะจะได้ถูกๆใช้อุ้ยเขาโหดจังอะ
เขาขอโทษ
อุ้ยเขาโหดจังอะ
เจ๊โอ้ยเกือบไปแหวน นี่ไง
วิกเตอร์มันโหดหรอ
ปา skill ไม่โดนสวยแล้วสวยแล้ว
มันเล่นยังไงนะ มันหายตัวได้ไหม
สวยแล้วสวยแล้วปา skill ไม่โดน
อุ้ยอุ้ยมันเข้าป้อมมันเข้าป้อมเฮ้ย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 
เจ๊มันหิ้วมันหิ้วมันหิ้วหิ้ว มันหิ้วมันหิ้ว
โอ้สวยสวยสวยเกือบเสีย first blood ให้แบทแมนแล้ว
โอ้โห
นานไง
อะไรจะหิวขนาดนั้นนะ
ว่าแล้วดักคน
มีคนดักแน่ๆเลย กลับก่อนนะ
ใส่ไหนอาเจนะได้ใส่ไหน
อะไรนะ
เขาใส่ไหน
ใส่ไหนไหนไหน
อืม
ไหนไหน
ใส่ไหนปลอดภัยตลอด
อย่าเขามาตอดเลือดแล้วจากไปได้ไหมแบทแมน
เขาก็กะมาทำแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนมีคนลงไปแล้วนะอุ้ยขึ้นมาแล้วเหรอนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
สวยมากเลย
ได้เหรอ
เฮ้ยสวยมากไป ได้สวย
มังกรไม่ได้เอาแบทแมนหายนะแบทแมนหาย
โอเคโอเค
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่เออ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 เรียบร้อยเลย
เอาจี
ว่าแล้วหายไปไหน
ให้ไปห้าจี
หายมาอยู่นี่เลย ใช่
เอ้ย
เมื่อกี้นึกว่าเขาจะหายตัวไปเอามังกรไง
ไปดูกลางก่อนนะ
โจ๊กเอาเลยโจ๊กเอา
ฝั่งนู้นเขาต้องเอามังกรม่วงหรือเปล่า
งงดิ
งงดิงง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 ได้ยังไงอะ
นั่นไง ว่าเจรัตนา
เปิดศึกนะเปิดศึกนะ
ครับ
เพราะพระสงฆ์เขาพูดเอาไว้ นี่แหละพระจะแอบจัดการให้ชาวบ้านมาแอบยิง
งงไปดิงงอะไรไม่ได้งงบอกเขาไปรู้แล้ว กลับบ้านก่อนนะ
แม่น่าเล่นล็อกซี่มากเลยล็อกเจ๊
เอาล่อ
จริงจริง
เออทำไมเจ๊ไม่เอาเอาล็อกซี
เจ๊
พี่คิดไม่ถึงไงว่าเขาจะเอาแบทแมนมาเขาเลือกคนสุดท้าย
ล็อกซี่ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคิดถึงเจ๊นะ
ไอ้เหี้ย
อ้าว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 
1 hour later.
กำลังไปนะเว้ยเอ้ยทำไมเข้าไปอย่างนั้นนะโอ้โหโอ้โหเรืออะไรนะ
ลูกมาร์ค
ตายสวยสวย ในพุ่มไม้นี่ไง โอ้ยเดินเร็วทำไมเนี่ยหิวอะไรขนาดนั้นน่ะ
หิวแล้วนะ
เข้ามาบนสอง
หิวแล้วนะ
บนสองนะ
โอ้โห
ทำไมหิวอ่ะ
นั้นนะสิหิวเกินไปหรือเปล่า
คนเก่ง คนกี่ตัวแล้วนะ
วิโหโดนแล้วโดนสตัน
อุ้ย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  พอไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
ได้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  ขางขางขา
ป้อมบนป้อมบนนะอยากได้ป้อมบนต่อ
สวยสวย
ไปไปป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลางต่อ
อุ้ยตายนั่นน่ะอุ้ยอุ้ยแข่ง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 ไม่อยู่ไม่อยู่เอาไม่อยู่
ตัวดักแบทแมนให้ตัวดักแบทแมน
ทำไม เอา
ลอกยอก นี่แน่ ในป้อมกลาง
ช่วย
มังกรจ้า
สวย
มังกรจ้า
อุ้ย ดูเราเป็นทีมมาร์กเลยอะเนี่ย
อุ้ยเนี่ยล่ะต้องลาต้องลานี่ไงจริงแล้ว
โอเค
ตายสิ ตายแบบ อนาถมาก
นี่ไม่ทันทำไมนี่อย่างนั้นนะ
ช่วยแล้ว
นั้นนั้น
ช่วยแล้ว
นั้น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 โอ้ยตายตายตายอย่าตายอย่าตาย
skill ไม่โดนเท่ากับตาย
อุ้ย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 
แบทแมนหมาเจ๊โอ้
บนด้วย
โหงานหมา
ไม่เลือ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 แล้วไม่เลือแล้ว
บายมาบายมาบายมา
วาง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 
สวย
ตาย โอ้โห
ระวังนะ
สวยมากโอ้โห อันติมาดีมากเลยตอนนี้
โอ้โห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  อุ้ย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 โดนโดนโดนตัวโดนเลยเนี่ยตัวโดนโดนแล้วโดนแล้ว
2 hours later.
ดุ
ไม่
เกินน่ะ
มาก เลือดใครเนี่ยเลือดโจ๊กฉันเหรอ
มุงมาเอาเบอร์เลยไหมล่ะ
กันก่อนกันก่อน
เดี๋ยวให้เบอร์
นุ่มมากใครบอกนุ่มมาก
มุงมุงมุงมา
มุ้งมาอ๋อ
เออมุงมา
นึกบอกว่านุ่มมากทีมนู้น
มุงจัด เดี๋ยวมุ่งจังเยยใช่ไหมใช่ไหมอ่านแบบนั้นแหละเนาะ
ใช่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 
มุ่งจังเยยเออโอเค
นี่แบทมาดิ
มาสิมา
มาดิแบทขออุ๊ยโอ้โหไม่มีมานะขอโทษขอโทษโทษโทษ
โอ้โห เกือบแล้วไหมล่ะ
ฟาด
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ฟาดเลยดีแล้วแล้วออกได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าอยู่ปุ่มซ้ายนะ
ตอนเนี้ยเดินนั่น
เออ
รู้แล้วรู้แล้วว่าอยู่ปุ่มซ้ายน่าจะยิง
ไงเดินไปได้เลยเจ๊ ออกไปได้เลย
ขอโทษเมื่อกี้เข้าผิดรู้แล้วว่าอยู่อ่ะ นี่เนี่ยเป็นการไปเช็คความมั่นใจ
เอาดิมาตีตี
เออ
เดี๋ยวตาย ยิงฟรีแล้ว
เหมือนจะได้หมดนะเนี่ย
สบาย
ตัน
เหมือนจะได้หมดเลย
ใช้
ช่วย
หมด
อันนี้เขาเรียกว่าเขาไปเสียสละให้เพื่อนเป็นการเช็คพุ่มไปในตัวไง
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกันล้างให้
รู้หรือเปล่า
เดี๋ยวกันล้างให้
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เสียแต่ละ
เออเสียเป็นการเสียสละถ้าไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
เหมือน เป็นการเปิดตาให้เพื่อน
ถูกไม่งั้นไม่เห็นนะว่ามีกี่ตัวเมื่อกี้นะเสียสละนะนั่นนะ มันน่าจะ
แบทแมนอยู่นี่
นี่มาแล้วอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้ว
นี่
ยิงไปก่อนแล้วกันอยู่ไหนไม่รู้
ไหนทึ่ง เอาสิวตายเฉยโอ้โห
แบทแมนระวังระวัง
ไม่กล้าเข้ามาหรอกเข้ามาก็ตายละ
ไม่มีอะไรจะช่วยแล้วตอนนี้ฉันก็ไม่มีล็อก
<laughs>
ซีซีไงซีซีสั่นเลย
หลอกสีหลอกสีหลอกสี
หาวไงยังไง
อุ้ย
สเตอร์ลี่โอ้ยสเตอร์ลี่ไหน ตาย
ดูเลือด
ตาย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 
หมดหมดหมด
โอ
สว้ยสวย
สวยงาม
แล้วไม่มีมังกรแล้วโอ้โห
ยืนวาร์ปแบบสบายใจ
โอ้โหเขาเกิดหนึ่ง
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เกิดหนึ่งเกิดหนึ่ง
ใครเอ้ย เขาไม่เดินออกมาแล้วนะ
ใช่หรอยอมแล้วหรอ
ยิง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 ใส่เข้า
ยอมแพ้แล้วเขายอมแพ้เขาก็ยอมแพ้ไม่ต้องตีไม่ต้องตีไม่ต้องตีเขาก็ยอมแพ้
เอายอมแล้วหรอ โอ้โห ยอมเลยอะ
ตึงตึงตึง
ไปนอนแล้วไม่ไหวง่วงมากเมื่อคืนไม่ได้นอนอย่าลืมมาตื่นมาดูนะ ตื่นมาดูได้นะจ๊ะ เฮ้ย
เชียร์เบคอนด้วยนะอย่าลืมไปเชียร์เบคอนนะครับ
โอ้โห มาเล่นต่อทีมเดิมเลยเออเราจะพูดคำไหนคำนั้น เราพูดคำไหนคำนั้น ไง เฮ้ยเก่งว่ะ เฮ้ยเก่งว่ะดูดิดูดิเขาไม่ผิดเลยดูดิดูดิได้ละคนโอ้โห
A few moments later.
พร้อมป่วนทั้งนั้นด้วยฝั่งนู้นน่ะป่าเขามาป่วนพร้อมป่วนเลยทั้งซุปทั้งแกรก
ไม่เป็น
กันนั่นแหละ
ช่วยช่วยป่าเราใช่ช่วยช่วยดูป่าเรา
ดูเฉยๆนะ
พอเลือกป่า
แค่ดูก็พอแล้ว
ฆ่าฆ่ามันก็ได้ฆ่าฆ่าฝั่งมันด้วย
เอาล่อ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  เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหว ทั้งวันวันนี้เพลงนี้ทั้งวัน คนที่ไหน
ฝั่งนั้นเหมือนเขาจะมาด้วยกันหรือเปล่า
ใช้ มาด้วยกันแน่ๆคนที่ไหนคนที่ใจเธอหรือเปล่า อยากเป็นคนในใจได้ไหม
เหรอ กลับกันแล้วกันนะจ๊ะ
สามล้างสาม
ระวังโดนดึงนะจ๊ะ
ใช่ใช่
ระวังโดนดึงนะจ๊ะ
โดนดึงนี่เฟิร์สเลยนะ ไม่น่ารอด
ใช่ เกลรอทราบ
อุ้ยอุ้ยป้าขวาป้าริมสุดเลยมี ระวังนะเมื่อกี้เห็นแวบๆอะ นั้นไงดึงไม่แม่นหรอก
แก๊กบอกรอดูเลย
ลุกมาแล้วลุกมาแล้ว
ไม่แม่นหรอกไม่แม่นไม่แม่น
เปิดบ้า
เอาสุดยอดเก่งมากเก่งมากเอาอีกตัวอีกตัวอีกตัวโอ้โห
ไม่ไหวแล้วหนูจะตาย
กลับเลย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 
ฝากด้วย
เกือบโดนพี่ซื้อ โอ้ยเอามาร์กเลยทางนู้นซ่องก็เอายู่แพนด้า
สวย
6 hours later.
ได้ไงก็หลบแล้วนะ
พอแล้ว
ลบไม่ทัน
อ้าวล็อกเลยเจ๊แม่ล็อกตัวดี
มันเร็วกว่า
ฟิกแล้วดูดแล้ว
อุ้ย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 ระวัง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 
ลิงมาได้ไง ตายแล้วฉันตายแน่
ระวังเลยระวัง
เฮ้ยหิว
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยไม่ไหวแล้ว
อุ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษเมื่อกี้ไปเอาเลือด
ไม่เป็นไรจ้า ถือว่าเรา
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ลิงหิวลิงหิวลิงหิวมาร์กลิงหิวมาร์กโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันกลับพอดีเฮ้ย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 
ลิงหิวเกินไปหรือเปล่า
เสียน้อยเสียน้อยเสียน้อย นี่ อันนี้โทนี่ป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
โอ้โหแก๊กมันมาบังอติฉันทำไมฉันจะอยู่ก็โหซุปเปอร์แมน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่ะปิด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 ดิ
อุ้ยสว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 ยตายไหมไม่ตายไม่ตายอุ้ยมันบิงไปแล้ว
อุ้ยตายอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซุปมาซุปมา
อุ้ยโดนดันโดนดัน
โดนเท่าไหร่
อุ้ยลิงลิงลิงโอ้โหโดนดันเข้าป้อม
ระวังลิงระวังลิง
ลิง
โอ้โห
แตกหมดโอ
ได้สวยส้วย
ใจร้ายมากเลยดันเข้าป้อม
โอ้ย แต่โอ้โหได้เอส
เออได้ยังไงอะ
ได้เอส
เวอร์เวอร์เวอร์มาก
เจได้เอส
นี่ค่าดันเข้าป้อมเหรอ
โหดมากเลย
เฮ้ยเอ๊ะเฉยเลยอะแก๊กเด้อแก๊กแก๊กระวังแก๊กดูด นั่นไงดูดดูดเลยดูดจริง
ดาดา
เขาดันฉันนะโอ้โห เจ้าเลยลูกระวังนะ
สวยจ้าลุกเอาแล้วลุกเอาแล้ว
แก๊กจะตายแล้วแก๊กแก๊กแก๊ก
สวยนะ ตีธรรมดา
ได้ได้
ตีธรรมดา
ตีธรรมดาตีธรรมดาเขาจะตายแล้วโอ้โหไม่โดนแน่เลยล้อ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 โอ้โห
อ๋อวันนี้มาบ่ายสอง
เอา
ตื่นเต้น
นี่
โดนใครอะ
ตกใจอะ เอ้า
ไม่รู้ว่าอันติโดนใครเมื่อกี้ไม่ใช่เทลแน่นอนอะ ระวังระวังเขาดันนะระวังเขาดัน
ใช่เนี้ย เอาตายซะโอ้ขยันดันนี้ รอบดันแล้วเหรอนี่ป่าดันนี่น่า
Later.
อุ้ย
ลุกมา
อุ้ยอุ้ยชุบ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 จะดันสั้นชุบจะดันสั้นโอ้โหไม่ดัน
ดันอย่างเดียวเลยดันไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
เอาลมเป้า
<laughs>
ดันไป
โอ้ยับมากเลยฝั่งหนูเนี่ยเราไม่เสียป้อมอีกแล้วเนี่ย
แต่เราเสียแครี่
นึกว่าเธอใจใครใครไม่เสียแล้ว
อุ้ยตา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 ยเกือบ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 ตายเกือบตายเกือบตายเกือบเกือบเกือบโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
กลับก่อนก็ได้นะอันตรายอันตราย
โอ้โห
โอเคโอเคโอเค
ลิงเกิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ลิงลิงลิง
อุ้ย แต่ฉันก็หิวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่เอา ไม่เป็นไรฉันจะเก็บ
ตามมาแล้วนั่นน่ะ
เปรี้ยวไว้กินหวานอดเปรี้ยวไว้กินหวาน
นี่ทุบตายโอ้โหโหดจัดเลยเฮ้ยแพนด้าโหดจังเลยอะ
จะเอาเทลไหม
ตาท้ายแล้วเหรออุ้ยล็อกซี่ไม่มาแบกแล้วอะตาท้ายแล้วอะ
ไม่รู้ว่าดึงไปแล้ววะ
ลุกลุก
โอ้โหไม่น่าโดน
เออลุกลุก ไม่มาแบกลุกลุกลุกโอเคลุก
เอ้า
ลุกแล้วใครรับ
<laughs> ลุกแล้วใคร
นั่นมันลุก
ยังได้ดูนะยังมีมุกเลยลุกแล้วใคร โอเค เอาหน่อยเอาหน่อย
ระวังนะระวังนะฉันขอโทษฉันขอโทษฉันเดินแล่มมากเลย
ฉันไม่อยากได้แก๊สเลยอะแต่ฉันมีล้างรอก่อนก็ได้
อุ้ย อะไรอะ
ลิงกำลังมา
โอ้โห
โอ้ยโดนดึง โดนดูด
ดาไปไหนดีไปนะ ใครอะ
ใครตายอ่ะ
อ้า
นั่นนะสิ
อาลัมตายอาลัมตายอาลัมตาย
ไป ไปเลยอารมณ์ตายถอยเลยไม่อยู่แล้ว
ได้ยังกดอยู่ เพื่อลิงคนเดียว
อุ้ยจะตายแบตโอเค
ตาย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 
แบตเฉยซุบซุบซุบ
Later.
ลิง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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเราสวยแล้วนะเนี่ย ระวังนะระวังนะ
ไม่สวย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 
ได้ แตกแตก ไม่ขลุ่มเลยเสียดา
อุ้ยลิงลิงอ้า
โอ้โหเสี่ยวใจมาก
เฮ้ยไปไปไปมาทำอะไรตรงนี้ไปสิไปไป
วน
ไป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 สิอยู่
โอ้โห
วน
ไปไปอ้า
ทำไมถอยดีกว่า
ไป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 เดี๋ยวไล่ให้
ไปไปไปเลยไปเดี๋ยวโอเค ระวังโดนดึงนะ ยิงใส่ยิงใส่
โอ้ยแก๊กมันบังดีมากเลยอะ ป้อมแตกแน่แน่นอน
แกก็ของบางมากเลย
เอา เข้าฟิกเข้าฟิกเข้าฟิก
ไปไหนละไปไหนละไม่เห็นอะ
ตูมโดนโดนโดน
อ๋อเอะเอะเรียบร้อยโอ้โหยดูครับ
ไม่โดนซุปเลย
ไปไหนนี่มานี่มานี่ซุปมานี่
ไม่โดนเลย
มานี่ มานี่
อ้อมทางนี้ค่ะ
หมอปล่อยไปแล้วผมรำคาญมากเลยตอนเนี้ย ไอ้ป้อมตีแล้วเนี่ยโมโหเนี่ย
นี่เป็นไหนอะ
ฮะ และนี่คือความเพลิดเพลินในการขวดซุป
แดงบับแดงอยู่บับแดง
ซุปให้
ไปแล้ว
ไม่อยู่แล้วไปไหนเนี่ย
วาร์ปอยู่นี้หรือเปล่าวาร์ปอยู่นี้หรือเปล่า
เอาให้เร็วมากเลยอะ
เอ๊ะมันหายไปได้ยังไงเนี่ยแม่
เออแอบอยู่ไหนอะ
ไปไปไปดักดักดัก
ปิดสะโบ
แอบเร็วเกินไปแล้ว
โอ้โหกลับไวมากวาร์ปไวมากเลย
นู้นอยู่ข้างบนนู้น
ใช่วับมันมีวับคูณสองเหรอ
เออ โอเค
สวย อุ้ยอุ้ยสุบสุบสุบเขา
เอวจ้าหูนิดเดียวว่ะแต่ไม่มี damage พอ
โอ้โห
อุ้ย หมาอีกแล้วหมาอีกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเราลึกเกินไปแล้วเราลึกเกินไปแล้วเราลึกเกินไปแล้ว
รำคาญจริงเลยตัวนี้ รำคาญรำคาญมา รอรอ รอรอเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอเคมาแล้ว
ด้าเราตายด้าเราตายไม่ไหวว่ะ
เอาดาดา ดาตายเลยเหรอ
อย่าด้าเราไป ระวังลิงนะจ๊ะ
โอเคไปแอบก่อนนะ เลือดแล้ว อุ้ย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 
ไปแล้วเว้ยไอ้ลิงไปแล้วระวังนะช่วย
ไปไหนไปไหนไปไหน
ลิงตายลิงตายสบายแล้วกาลีเดินชิวๆได้
ไป โอเคยิงอย่างเดียว
ไม่เป็นห่วงเลยทีนี้พอลิงตายแบบโอเค
เอ๊ะ อุ้ย
คิดไม่เข้าโอ้
อุ้ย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 โดนอะไรโดนอะไรขยับไม่ได้
ป้อมเสียคีบไวอะเราป้อมนี้ก่อนก็ได้
เอาความล้างซ้ำทางซ้ำทางสวย
นี่ไงใช่
ไอตัวนี้โอ้โห ทำความรำคาญแก่เรามากเลยเนี่ยตายไปซะ ว้า จบใช้ต้องจบต้องจบตานี้ไม่จบไม่
ระวังนะระวังนะ
โอกีกซีจ้า
ได้ คีบเขาคีบเขาตีป้อมตีป้อม
โอ้โดนขาปั๊มเลยนะน่าสตันนะ
สวยไม่จบตานี้จบไม่ได้แล้วกดไลค์กดแชร์กดดาวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีเอ็ม
สวย
โอ้ย
จ้าว่าไงสวยสวัสดีจ้า <laughs> อย่าลืมทำให้แจ้งเตือนพิมพ์ไปจ้าเครื่องหมายตกใจแล้วก็โนโนอะไรสักอย่างอะ
เหี่ยวสู้ชีวิต
พิมพ์ไป เก่งเหลือเกิน
นี่
อะไร